เจ้าสบายดีพี่น้องมาเจอกับพ่อยาไผ่เลยเนาะ เอาดี FC ทางฝั่ง ไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศ นะ ตอนนี้ก็มา อยู่เชบั้งเหียงคือเก่านะพี่น้องเอ้ย สิมาตลาดนัด ตอนนี้ก็วาง 7 โมงปลายนี่แหละตอนเช้า พากันเข้าไปเลาะเบิ่งว่ามันเขาเจ้าขายหยังไงอยู่นี่ อันนี้มีอัน น้องชายเพิ่นสิพาไป ไปเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะ คือฝนสิตกเนาะ คืออยู่เด้
ไว้หมดแล้ว
<laughs> เจ้าขายว่าบักนัด มักนัด โอ้ปลา โอ้บักนัด โอ้ขายเป็ด เป็ดน้อย โตเท่าไหร่น่ะ คู่ 45โอ้ซื้อไปเลี้ยงเนาะ มันตัวห่านวะตัวขาวน่ะ คู่หนึ่ง45พี่น้อง พอซื้อไปเลี้ยงอยู่
เจ้าก็ซื้อปล่อยลงบึงเบื้องน่ะเด้เบื้องนั้นเงินปลาคำไสน่ะมันบิงบึงใหญ่น่ะปล่อย
ฮะ บ่ <laughs> ปีกไก่ปีก
ไก่บ้าน
ไก่บ่
เอาไปให้เราร้อยแล้วบาท
เป็นแต่แซ่บเนาะ
เอาไป ได้ยังไง
เรายังบ่
เอาไป
ไปรอเบิ่งกันเนาะ รอเบิ่งกันมาแล้วจังอันนั้น จังซื้อ แม่นยัง อันนั้นบ่
เอาโลดเอามาทงน่ะ
อันเดียว
เอาไหม
ถือยางไปนำ
เอาไหม เอาบ่ถูกเอาบ่
บ่พอกินน้ำเราบ่ไปยังดอกพี่น้องเอ้ย บ่จ่ายกันนะ
ฮะ <laughs> เอาเรามาขายเอา
พี่น้อง เราซื้อแล้วขอกินน้ำเรา
<laughs> เอาไหมเอาบ่ทง
มาเด้อมาซื้อเด้อเมืองนอกมาซื้ออัน
เอาบ่ทงกันเด้เอา
บ่ยากแล้ว
กระจายแล้วเท่าไหร่น่ะ
เราอยากจ่ายใส่เอา10,000
โอเค
ไปใส่ซองผิดไว้ นี่เจ้าหูจักเนาะเงิน
<laughs>
เรากล้อง
มาเฮิงแล้วบ่
มาเลยเดือนหนึ่งแล้วเดือนกับมือหนึ่ง
โอ้ถ้าพอเราของเงิน
เราของกว่าใส่
บุรคนก็ยังอันไหน
โอ้ย
ไอ้ใส่ยังคือเคยเขา
ยังงงเลย
มาหกเทื่อเลย <laughs> เจ้า มาหกเทื่อแล้วก็ฮู้นะ
เอาแบบนี้แหละไม่ครับ
แต่เทื่อแรกข้อยก็ฮู้แหละ
เออแม่นเนาะเบิ่งตัวเลขมัน
เออ <laughs> เครื่องของก็มีอาหารการกินพี่น้องน้องไม้ตอก มาจะได้ยังบ่ เอาไม่สิจ่ายให้ดอก ส่งยีน
เบอร์36
เอาเลยแหละ
เจ้าเท่าไรส่งยีนนี่
ตรงยินมีหลายราคา พวกนี้ก็320บ่ล่ะ แบบใหญ่ คันริมแดงก็350เอาริมแดงมาให้แน่36 36
คิดเป็นเงินกีบเท่าไหร่100บ่ บ่ฮอด100 บาท
แสนปลายเลยนะ
เอาแสนปลาย
3 3 4ตัวนี้3
เบิ่งก่อนเด้อ
เครื่องหลายเนาะ ย่างเข้าไปได้ติ้นบ่ โอเค เครื่องของหลาย เครื่องเล็กๆน้อยๆก็มีเครื่องผู้หญิงก็มีเครื่องผู้เฒ่าก็มีพี่น้องเลย ตลาดนัด เซบักเฮียงพี่น้องเอ้ยอันนี้ได้ก็มี อาหารการกินหมากไม้หมากตอกปลูกปลาหน้าหนามเนาะ โลโก้มาร์เก็ต พี่น้องเอ้ย
หน่อไม้หน่อไม้ ได้ไป
เครื่องนงหลายเนาะ เขาเจ้าขายเครื่องนงหลาย เปิดเบิดมื้อบ่
โอ้ไว้หน่อย
ขาย เราอยากได้ส่งเพลงไปให้เรา หาหนีบนะหาเฮ็ด
สามีบ่ได้มาบ่มื้อนี้
ทหารก็มีเด้อ
เปิดเบิดมื้อบ่ตลาด
เดี๋ยวมา
บ่จังนั้นกันเลย
เอาเจ้าหน้าก็เลย
เตรียมเลยเด้เตรียมสิเลิก
มันเบิดคน เบิดคน
ไลฟ์สดไลฟ์สด
เลือกแล้ว
เออยิ้มแน่เด้อ
โอ้ยยิ้มไม่ได้เด็กจะยิ้มว่ายิ้มไม่ยุ่ง
<laughs>
เอาไรสดบอก
บ่ได้ไลฟ์สดบ่ได้ไลฟ์สด <laughs>
จักหันมาหยังดอกพันในช่วยนะ
มันซื้อยากเด้
โอ้ย
ใช่ยาก เอาไว้
เครื่องของนี่หลายเนาะมีครบมีเบิดทุกอันทุกแนว
เอายังแหละ มีพวกกระแจอยู่บ่
ตลาดนัดเชบั้งเหียงพี่น้องเอ้ย ผักโอ้ใส่รถมา ใส่รถคันบางใหญ่มา ผักกะหล่ำปี หมากอันนี้ก็มีโอ้หมากมะเขือนี่งามเนาะ หมากแตงก็มีหมากกล้วยก็มีพี่น้อง อันนี้สิแม่นเครื่องที่ว่า เขาจะมาซื้อ รับส่งอยู่บ่ โลละ6กีบ 6,000 เนาะ อาหารทะเลก็มี
43 86
จำได้ ฮอทดอกก็มีเด้อ ประเทศลาวก็มีฮอทดอก ลูกชิ้นก็มี บ่กินขนมบ่เอา เดี๋ยวได้เราบังคับ
ตลาดปลา
เขามีตลาดปลา มีอึ่งบ่จักเนาะ <laughs> มีอึ่งเอาอึ่งมาต้มคักเด้ อาหารการกินบ้านเฮานี่ก็มีหลายอยู่ ข่าขิง อันนี้ปลานิล
ใช้อึ่งนะ
ขายอันหนึ่งมาถามหาอันหนึ่ง
เป็นเขาขายบ่นั่นน่ะ
บ่มี
ปลาเลี้ยง ปลาเลี้ยงเนาะ
ปลาเลี้ยง
ธรรมชาติ โอ้ตัวบักใหญ่บักใหญ่เนาะ
ไอ้ปานินมาทำหาอื่นแล้วเท่านั้นแหละ บ่มีอึ่งบ่มี
ก็อยาก เซบักเหียง หนังยัง
ทั้งว่า
โอ้หนังงัวบ่ บางๆเนาะ หนังกล้วย
ถามกันไปก่อนแล้วบัดนี้เมื่อเฮาจังเอาว่า เฮาโอ้บัดมาเฮามาเอา จ้าจังว่านี่แหละหั่นละ
โอ้บักม่วงนี่งามหลาย อืมผักเสียนปิ้งเขียดเนาะปิ้งเขียดคักเลย ม่วง สุกเลยบ่
แล้ว
เอาบ่ มาขายเบิดมื้อ โอ้ มาขายแต่ตอนเช้าแต่เช้าๆเนาะโอ้ เครื่องนี่ก็ แต่ละร้านนี่ก็สิคือกันน่ะพี่น้องสไตล์เดียวกัน เสื้อ ส่งยีนส่งหยังก็แบบเดียวกันเบิด สิมาแต่บ่อนเดียวกันเพราะว่าเขาเจ้ามา บ้านเดียวกัน
หอยไป3 4 3 4ก็บ่ได้
ดินตอนนี้ผู้ใดเป็นเจ้าของคักแน่เนาะ กว้างดี เจ้าหาไป เสือ
เฮ้ยก็เจ้าอยู่บ่ซื้อเด้อก็เจ้าเขามึงอ่ะ
โอ้แดงเป็นตาแซ่บแต่โอเคนี่เนาะครับคือแดง
แซ่บได้
แดงจริงๆเฮ็ดเป็นโทเลยเนาะ
5,000
เฮ็ดบ่
เพชร แซ่บ
ซีมึงดูซีมึงดูใส่
ประกัน
<laughs> ถ้าบ่เผ็ดบ่เอา
ตำใส่ยังกระแซ่บไอ้เอ้ย
<laughs> โอ้ตำใส่บักหุ่งมันแดงเนาะคักหั่นแหละ
ออกกับพวกมาจ่อยแล้วเขาเคยขายหอม ขายไปก็ขายได้เสือหอมหอม
นั่นแหละพี่ มันเป็นยัง ผีอยู่แล้ว เสี้ยนต้อมเสี้ยนต้อม เก็บไว้เก็บว่าเนี่ย
สบายดี ขายเครื่องขายของเนาะเครื่องนงเครื่องนง เครื่องหลายเนาะ บ่ได้บ่มีคนบ่ ยังเช้าอยู่ติ
เส้นเล็งเก็บก่อน
เขาเจ้ายังบ่ทันตื่น
มาแต่เมืองนอก
ฮะ
มาแต่เมืองนอก
บ่มาแต่บ้าน
เส้นเล็งเส้นเล็ง
สายไส้
ฮะ
สาย
เที่ยวใช่
เปิดมาที่เมืองนอกไว้ได้ มาได้สวยเนาะ ไม่ต้องมาเซ็นเปิดหรอ ไหวหรอ
โอ้กระบอง กระบองไปจับอึ่งไปจับเขียด
ไกลไปหลายอยู่ไหน
โอ้
ผ้าช่วงเขาได้เส้นเล็ง
เขียด
นี่ตัวดี
แม่นวะ
แหนบมา200
ตัวนี้ เบา
ธรรมดาอันนั้น100ไป
ตัวได้เล็กแหนบ
เนี่ยตัวอย่าง
ดำไหมพี่
เออดำใหม่
ตัวละ100บาทบ่
40,000
ประมาณนี้แหละพี่น้องมารอเบิ่ง ตลาดนัดอยู่เซบักเฮียง เขาเจ้ามาขายแต่เช้าผู้ อยากขายก็มี <laughs> นะ ก็ขอขอบใจหลายเด้อที่มาเบิ่งมาชม
สอง
เจอกันคลิปหน้าเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามให้พ่อใหญ่ไพ มีอัน กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโอเคบ๊ายบาย